การคบเพื่อนไม่จำเป็นต้องมีเพื่อนมากๆแต่ควรจะมีมิตรแท้ที่จริงใจต่อกัน โบราณท่านว่า มิตรภาพของสุภาพชน จืดดั่งน้ำใส กล่าวคือเพื่อนที่ดีต่อกัน ไม่จำเป็นแสดงกริยาสนิทสนมรักใคร่ปานจะกลืนกินกันก็ได้ แต่ต้องมีความจริงใจต่อกันเสมอ คอยห่วงใยช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดเวลา เมื่อเพื่อนทำผิด อีกฝ่ายหนึ่งจะต้องตักเตือนด้วยความหวังดี เช่นนี้จึงจะเรียกได้ว่าเป็นเพื่อนแท้ แต่ถ้าเพื่อนเอาแต่ยกยอปอปั้น เราทำผิดเพื่อนก็ยังยุยงส่งเสริม เพื่อนแบบนี้ถือเป็นเพื่อนกิน คบแล้วก็เป็นภัยแก่ตนเอง ในการคบเพื่อน เราต้องเลือกคบคนที่มีอุดมการณ์ตรงกัน มีความรู้ มีคุณธรรมเป็นคนดี โดยทั่วไปแล้ว เพื่อนสามารถบ่งบอกรสนิยมของคนคนหนึ่งได้ คนดีย่อมคบกับคนดี คนชั่วก็ชอบมั่วสุมอยู่กับกลุ่มของคนเลวเราไม่ควรที่จะตามใจตนเองมากเกินไป ต้องรู้จักยับยั้งชั่งใจบ้าง เคล็ดลับในการควบคุมอารมณ์ตนเองก็คือ อดกลั้น เกิดเป็นคนต้องมีน้ำใจ น้ำใจจะเกิดก็ต่อเมื่อรู้จักให้อภัย ความอดกลั้นเป็นศิลปะอย่างหนึ่ง คนเราเมื่อยิ่งโตยิ่งใหญ่ ก็ยิ่งรู้ซึ้งถึงศิลปะของความอดกลั้น ผู้ที่ไม่รู้จักศิลปะและคุณธรรมของความอดกลั้น มักจะเป็นคนขวางโลก ไม่รู้จักรักชีวิตหรือไม่ก็เป็นโรคจิต รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนที่ไม่เหมือนใคร เข้ากับคนอื่นไม่ได้ ในที่สุดก็คิดฆ่าตัวตาย คนฉลาดย่อมรู้ดีว่าโลกใบนี้น่ะมันบูดบูดเบี้ยวเบี้ยว เพราะฉะนั้น ชีวิตจึงเลี้ยวรถคดเคี้ยวไม่ราบรื่นดังนี้แหละ จะยึดมั่นถือมั่นอะไรกับชีวิต ต้องปลงปลงเสียบ้าง จิตใจจะได้สดชื่นแจ่มใส แต่คนโง่มักใจคอคับแคบ ชอบนำเอาความทุกข์มาสุมไว้กลางอก แล้วก็ไม่รู้จักปลดปลง ในที่สุดไม่บ้าก็ตาย ความจริง ไอ คิว ของคนเราไม่แตกต่างกันมากนัก แต่ที่มีคนโง่กับคนฉลาดก็เพราะว่า คนเรา มักจะมีวิธีคิดวิธีมองปัญหาที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงมีความอดกลั้นในระดับที่ต่างกัน มีความสุขความทุกข์ไม่เหมือนกัน เมื่ออยู่ต่อหน้าคนที่เก่งกว่าเราหรือมีประสบการณ์มากกว่าเรา หรือคนแปลกหน้า ทางที่ดีที่สุด เราควรจะพูดน้อยๆหน่อย เพราะยิ่งพูดมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเป็นผลร้ายต่อตนเองมากเพียงนั้น เป็นต้นว่า เผยความโง่หรือจุดอ่อนของตนเอง หรือไม่ก็ทำให้เราเสียโอกาสในการเก็บรับความรู้หรือประสบการณ์ของผู้อื่น ความอยากพูดมักจะเป็นจุดอ่อนอย่างหนึ่งของปุถุชน เพราะอะไรเล่า ก็เพราะว่าเวลาพูด เรามักจะชอบพูดถึงตัวเอง เช่นคุยว่าตัวเองยิ่งใหญ่เพียงใด แบกรับภาระหนักหน่วงแค่ไหน คนที่ยิ่งเหงาหงอย หรือขาดความเชื่อมั่นในตนเอง ก็ยิ่งอยากพูดมากเพียงนั้น เขาอยากจะแสดงตนเหลือเกิน อยากอธิบายตัวเอง เพื่อยืนยันว่าจุดยืนของเขาถูกต้อง คนประเภทนี้เมื่อมีโอกาสได้พูดเมื่อไร เป็นต้องพูดโจมตีผู้อื่นเสมอ ถ้าเจอคนประเภทนี้เข้า โปรดยกโทษเขาเถิด เพราะว่าเขาน่าสงสารมาก เขามักจะรู้สึกเสมอว่าคนอื่นช่างมีความผิดพลาดมากมายเหลือเกิน มีแต่เขาเท่านั้นที่ถูกต้องมากที่สุด นักจิตวิทยากล่าวว่า ประชากรยิ่งหนาแน่น ความรู้สึกปลอดภัยของผู้คนยิ่งลดน้อยถอยลง และจิตใจก็ยิ่งเงียบเหงา ดังนั้น ในสังคมยุคปัจจุบันนี้ คนที่ยอมฟังผู้อื่นโอดครวญหรือระบายความหงุดหงิด แล้วพูดปลอบใจสักคำสองคำตามโอกาส จึงกลายเป็นนักบุญผู้ยิ่งใหญ่เลยทีเดียว คนหนุ่มสาวไฟแรงมาก ชอบทดลองชอบทำอะไรใหม่ๆเสมอ แต่ก็ทนต่อการทดสอบไม่ได้ เจออุปสรรคขวากหนามเข้านิดหน่อยก็ท้อเสียแล้ว ไฟจะมอดเลิกสู้ทันที บางคนถึงกับทำร้ายตัวเอง หรือไม่ก็โทษคนโน้นโทษคนนี้จนกระทั่งทำอะไรไม่สำเร็จสักอย่าง ทั้งนี้ก็เพราะว่าคนหนุ่มสาวขาดความเชื่อมั่นนั่นเอง ความจริงอะไรอะไรก็ทดลองทำได้ ถ้าไม่ทดลองจะประเมินกำลังของตนเองถูกหรือ อีกทั้งถ้าไม่ทำให้ถึงที่สุดเราจะรู้ได้อย่างไรว่าผลมันจะออกมาในรูปไหน เราจึงไม่ควรทำอะไรครึ่งครึ่งกลางกลางๆเมื่อคิดจะทดลองทำสิ่งใดก็จงทำให้ถึงที่สุด บางทีเราอาจจะได้พบกับความสำเร็จชนิดที่คาดไม่ถึงก็ได้ เราควรจะมีความกล้าหาญและมีความเชื่อมั่นในการเผชิญหน้ากับความจริง ชีวิตคือการต่อสู้ ศัตรูคือยากำลัง เพราะฉะนั้นพ่ายแพ้ล้มเหลวบ้างเป็นครั้งคราวก็ไม่เห็นจะเป็นไรเลยนี่นา เราไม่ควรจะสิ้นหวัง แต่ควรจะฝึกฝนจิตใจให้กล้าหาญอดทนจากความพ่ายแพ้ที่เกิดขึ้น เช่นนี้จึงจะประสบความสำเร็จได้ ถ้าหากคุณใจกว้างกับทุกสิ่งทุกอย่าง ปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นทันที เคราะห์ร้ายก็จะกลับกลายเป็นโชคดี ความขัดแย้งจะแปลเปลี่ยนเป็นความสมานฉันท์ จิตใจของคุณกว้างขวางแค่ไหน คุณก็จะมีความสุขมากเพียงนั้น คนใจแคบมักจะทนต่อจุดอ่อนข้อผิดพลาดของคนอื่นไม่ได้แม้แต่นิดเดียว เปรียบประดุจดังดวงตาที่ละเอียดอ่อนมาก มีเศษผงเศษฝุ่นเข้าตานิดเดียวก็ทนไม่ได้เสียแล้ว คนใจแคบก็เช่นกัน พอเห็นคนอื่นทำอะไรไม่ถูกใจก็อึดอัดรำคาญ เช่นนี้จะอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างไร ชีวิตจะหาความสุขได้หรือ จะต้องปลดปล่อยความคิดจิตใจออกจากกิเลสทั้งปวง จิตใจของเราจึงจะมีแต่ความสุขอย่างแท้จริง ใครๆก็อยากมีความสุข แต่กลับไม่รู้ว่าจะแสวงหาความสุขได้อย่างไร คนบางคนหาความสุขผิดหลัก แม้จะได้รับความสุขบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่หลังจากนั้นชีวิตก็จะต้องพบกับความเจ็บปวดอย่างสาหัส ความสุขเป็นความรู้สึกอย่างละเอียดอ่อนที่เกิดจากจิตใจ เป็นสิ่งที่รู้สึกได้ แต่จับต้องไม่ได้ ความรู้สึกชนิดนี้แตกต่างกันไป แล้วแต่บุคคล สรุปแล้วก็คือ ความสุขหมายถึงการมีชีวิตอยู่อย่างไร้ทุกข์ ไร้กังวล คนที่รู้จักพึงพอใจในชีวิต จิตใจจะสงบสุข เมื่อสงบสุข ความสุขก็บังเกิดขึ้น ความสุขควรจะเป็นสิ่งที่ยืนยัน ยั่งยืน ความสุขชั่วประเดี๋ยวประดาวนั้น ไม่ใช่ความสุข อย่างเช่น คนที่ชอบหาความสุขด้วยการดื่มเหล้า เล่นการพนัน สิ่งเสพติด วันๆเอาแต่สำมะเลเทเมา ไม่ยอมทำงานทำการ คนแบบนี้ต่อให้มีมรดกนับพันล้าน ก็สิ้นเนื้อประดาตัวได้ ขณะที่มัวอบายมุขอาจจะมีความสุขจริง แต่ถ้าผลาญเงินจนหมดตัวเมื่อไหร่ ก็จะระทมขมขื่นยิ่งกว่าตกนรกอเวจี บางคนเล่นการพนันจนหมดตัว แก้ปัญหาไม่ได้ ก็ฆ่าลูกฆ่าเมีย ฆ่าตัวตาย บางคนเที่ยวผู้หญิงจนติดเอดส์เอาชีวิตไม่รอด คนพวกนี้ล้วนแต่หาความสุขผิดวิธี จึงทุกข์มากกว่าสุข เกิดเป็นคนควรยึดคติ อดเปรี้ยวไว้กินหวาน ลำบากก่อนสุขที่หลัง ตั้งหน้าตั้งตาทำงานให้ดี ดำเนินชีวิตให้ถูกทำนองครองธรรม ชีวิตจึงจะมีความสุขอย่างแท้จริง
มากมีคุณธรรมนำเสริมส่ง เวสสุวรรณกุเวโร อาโอมองค์ เอ่ยที่มันคง มานั่งที่กลาง ใจ ช่วยลูกให้โชคดีทวีโชค อยู่ในโลกบริสุทธิ์อันสดใส ขอให้คิดสมหวัง ดังตั้งใจ เป็นพรชัยลงมาสู่ใน พิธี
ตั้งธนาครับตั้งธนาจะเดินถือจุดธูปเก้าดอกครับให้เราได้พบสิ่งที่ดีๆจาก
วอนขอวอนพุทธ บูชา น้อมอุราสถาที่คุณยิ่ง ใหญ่ กันนิกา มาลามาร้อยดวงใจ ร้อยดวงสวมพวงมาลัย ถวายไทยน้อมใจกมล วอนขอพรปู่องค์ฤทธา เวทมหา สุวรรณปิยะทรงดล สู่พิธี ให้เป็นเศรษฐีทุกคน ผู้ช่วยบันดาลบันดล ให้ทุกคนโชคดี วอนขอพรโอมอัญเชิญมา โปรดเมตตาดลใจสุขใจทุกที่ สัพพทุกข์โรคร้ายอย่าได้มีผู้ช่วยมายินดีสมหวังดังวา จา วอนขอพรน้องดุษฎี ไร ราคีมีเงินทองมากองตรงหน้า ได้มีกินทั้งทรัพย์สิน เงินตราองค์เวสสุวรรณลงมา เมตตาช่วยให้แรงใจ วอนขอพรธนบารมี โปรดปราณีเมตตามาอยู่ไกลไกล อิติปิโส วิงวอนประทานพรชัยยมราชาโนไทย ท้าวเวสสุวรรณสุขัง วอนขอพรมหาพลา ไหลลงมาเป็นเพชรเป็นทองสับพลัง ให้อุดมสุข สมมี พลัง ให้มีชื่อเสียงโด่งดัง ก้องไปทั่วโลกา วอนขอพรกุเว โรสี เวสสุวรรณนี้ดลใจให้ลูกทั่วลา ให้สดชื่น รื่นรมสม อุราเป็นผู้ที่มีปัญญา เรื่องชื่อละบือไป ไกล วอนขอพรท้าวท่าน ให้แล้ว ให้คลาดแคล้วร่ำรวยมั่งมียิ่ง ใหญ่ ให้เป จริงสมหวังดังตั้งใจ มีสุขมีโชคมีชัยดังเวสสุวรรณให้พร นะเอ๋ยนะโมสาม ทั้งตัสสา อิติปิโส ภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มะระนัง สุขัง อะระหัง สุขโต นะโม พุทธายะ เอ่ย เอ่ย ลูกขอเชิญองค์ปู่เท้าผู้ทรงศรี ผู้มากมีคุณธรรมนำเสริมส่ง เวสสุวรรณกุเวโร อาโอมองค์ ที่มันคง มานั่ง ที่กลาง ใจ ช่วยลูกให้โชคดีทวีโชค อยู่ในโลกบริสุทธิ์อันสดใส ขอให้คิดสมหวัง ดังตั้งใจ เป็นพรชัยลงมาสู่ใน พิธี วอนขอวอนพุทธ บูชา น้อมอุราสถาธิคุณยิ่ง ใหญ่ กันนิกามาลามาร้อยดวงใจ ร้อยดวงสวมพวงมาลัยถวายไทยน้อมใจกมล วอนขอพร